สวัสดีค่ะ เย้ <laughs> ขันก็ขออนุญาตดีใจแหน่เด้อค่ะ ก็คือมันเป็นการที่แบบเฮาแบบภูมิใจนะคะ แล้วเพราะว่าเฮาแบบผ่านการสร้างรายได้ไปแล้วนะคะ คือขันอะสามารถสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้แล้ว ลงทะเบียนอิหยังนะคะ แล้วแต่ว่าขันก็ยังบ่รู้นะคะ ว่าขั้นตอนต่อไปมันคืออิหยังอีก <laughs> มันสิมีขั้นตอนต่อไปอีกค่ะ คือพี่ๆ เพิ่นก็เข้ามาแนะนำขันตอนที่ขันกรอกข้อมูล ตอนที่ขันเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะ ขันก็งงๆ ค่ะ ขันก็ยังบ่รู้นะคะ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะ แต่ว่าขันก็ดีใจนะคะ ขันดีใจหลายที่ขันผ่านการสร้างรายได้ คงสิบ่ว่าขันเนาะค่ะ ขันดีใจออกนอกออกตา ก็คือเฮาบ่เคยพ้อ เฮาบ่เคยเจอนะคะ ก็คือขันก็อยากออกมาแบบมาเว้าให้ฟังนะคะ คนที่สู้ไปนำกันกับขันนะคะ คนที่เป็นกำลังใจให้ขันมาตลอดนะคะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์ติเตือน คอมเมนต์แนะนำอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง คือขันดีใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ถามขันเข้ามาอีหยังกะซ่ามค่ะ ขันดีใจนะคะ ที่คอมเมนต์ถาม คอมเมนต์อีหยังกะซ่ามค่ะ ขันดีใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจดีๆ ให้กับขันนะคะ ขันก็ยังบ่รู้ดอกค่ะว่าขั้นตอนต่อไปมันคืออิหยังนะคะ ก็มีพี่ๆ นะคะ แล้วก็เข้ามาแนะนำให้ขันอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ก็คือเฮาคุยกันอยู่ข้างหลัง แล้วก็เข้ามาแนะนำขันนะว่าขันต้องเฮ็ดแบบใดอีหยังจั่งซี้นะคะ การเฮ็ดอีหยัง แล้วก็ขันก็บ่รู้นะคะว่าเพราะอีหยังอ่ะ แล้วก็ถามขันเข้ามาว่าเรื่องโฆษณา เรื่องอีหยังซี้ล่ะ ขันก็ยังบ่รู้นะคะ มันคืออีหยัง แล้วในขั้นตอนตอนนี้ขันก็คืออยู่ในขั้นตอนการเก็บเหรียญว่าซั่น ขันก็บ่รู้ว่าการเก็บเหรียญนี่มันคืออีหยังนะคะ การเก็บเหรียญนะบัดนี้ คือเฮาต้องผ่าน คือเฮาต้อง <laughs> คือท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ คือคนที่เบิ่งคลิปของเฮาเนี่ย แล้วบ่กดข้ามโฆษณาติค่ะ เฮาจั่งค่อยสิได้เหรียญนั่น หรือคนที่เบิ่งคลิปเฮายาวๆ ไปจนว่าจบแล้ว เฮาจั่งค่อยสิได้เหรียญนั่น ขันก็บ่รู้ว่าขันสิเข้าใจแบบใด ขันบ่รู้นะคะ นั่นล่ะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เฮาต้องเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก็คือมี 10 เหรียญ คือเฮาต้องเก็บ 10 เหรียญก่อน เฮาจั่งค่อยสิกรอกข้อมูลติ หรือจั่งใด แล้วบัดนี้ต้องผ่าน 100 เหรียญไว้ก่อนติ เฮาจั่งค่อยสิได้รับเงิน อันนี้ขันบ่รู้เลยค่ะ ขันก็ต้องเข้าไปศึกษาหาความรู้นะคะ ขันก็พยายามที่สิเข้าไปศึกษาหาความรู้ แต่ว่าก็อยากถามพี่ๆ นะคะ ที่เพิ่นผ่านมาแล้ว ผ่านการสร้างรายได้มาแล้วนะคะ เพื่อเข้ามาแนะนำอิหยังให้ข้อมูลดีๆ กับขันนะคะ ถ้าสมมุติว่าขันน่ะ สู้ไปคนเดียว มันก็บ่แม่นนะคะ ก็คือความภูมิใจตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆ เพื่อนๆ หรือคนที่เบิ่งคลิปของขันที่เป็นแรงผลักดันนะคะ ก็คือเพื่อที่อยากให้ขันผ่านการสร้างรายได้ไปนี่ เพิ่นก็ยังเป็นกำลังใจให้ขันนะคะ ขันก็ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ ขันขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ขันตลอดมานะคะ ขันก็พยายามเรียนรู้ต่อไปนะคะ แล้วก็มีคำถามดีๆ ที่เขียนให้เนาะค่ะเนาะ มีคอมเมนต์ มีหยังซี้ ขันก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ติเตียนที่หยัง ขันก็พร้อมสิปรับปรุง พยายามที่สิปรับปรุงค่ะ ปรับปรุงตัวเจ้าของนะคะ ขันก็อาจสิเว้าบ่เก่ง อาจสิเว้าติดๆ ขัดๆ ขันก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ขันก็สิพยายามปรับปรุงค่ะ แล้วตอนที่ขันไปกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือเพิ่นส่งอีเมลมาให้ขันนะคะ มื้อนั้นเขา เพราะขันก็บ่รู้นะคะ ว่ากฎใหม่มันคืออิหยัง กฎ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ขันผ่านผู้ติดตามไป 1,000 ขันเคยสมัครแต่แรกๆ ก็คือ ต้องผ่านผู้ติดตาม 1,000 แล้วก็ครบ 400 ชั่วโมงแม่นบ่ค่ะ แล้วบัดนี้ บัดพอเพิ่นตั้งกฎใหม่มาน่ะค่ะ ขันก็บ่รู้ว่าเพิ่นตั้งขึ้นมาแต่เหิง พอขันผู้ติดตาม 1,000 ปุ๊บนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้สมัครกฎใหม่ก็คือกฎใหม่ก็คือผ่านผู้ติดตาม 500 แล้วก็ชั่วโมงการรับชมคือ 3,000 นั่นบ่ค่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ส่ง พอขันครบแล้ว ผู้ติดตาม 500 ก็ครบไปแล้ว แล้วก็ชั่วโมงรับชม 3,000 เนาะค่ะ 3,000 เพิ่นก็ส่งอีเมลมาให้ขันว่า ยินดีด้วย เธออิหยังสามารถผ่านการสร้างรายได้ได้แล้ว อิหยังซี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้ขันกดเข้าไปสมัคร พอขันกดเข้าไปสมัครแล้วมันก็สิมีแบบอัน โฆษณายังบ่ทันได้มีหรือเปล่าคะเนี่ย มันบ่ทันได้แน่ใจนะคะ มันคืออิหยัง ตอนแรกมาก็คือซุปเปอร์แตงค่ะ มาก็คือถ้าผู้ใดอยากซัพพอร์ต หรืออยากให้อันค่าขนมอิหยังซี้นะคะ ก็คือกดซุปเปอร์แตงบ่ค่ะ นั่นค่ะ แล้วก็สิมีอีกอันหนึ่งก็คือ ขันก็บ่แน่ใจว่ามันคืออิหยังอะ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าตรงนี้ขันก็คือยังบ่ทันได้เฮ็ดผ่านไปได้ดอกค่ะ ยังรออยู่ แล้วบัดนี้ขันก็เฮ็ดแบบงงๆ เด้ค่ะ เฮ็ดไปแบบงงๆ แล้วก็การเสียภาษีอิหยังซี้ล่ะค่ะ ภาษีแต่ละประเทศ แต่ละภูมิภาคบ่คือกัน กรอกข้อมูลอิหยังซี้นะคะ ขันก็บ่รู้ว่าเฮาอยู่นี่ แล้วเฮาต้องกรอกข้อมูลอยู่นี่ หรือเฮาต้องกรอกข้อมูลอยู่ตามบัตรประชาชนอยู่ไทยของเฮา ก็ยังงงๆ อยู่ค่ะ ก็ยังเฮ็ด ขันยอมรับว่าขันงงๆ ขันเฮ็ดไปแบบงงๆ นะคะ ขันก็บ่รู้ว่าสิเป็นแบบใดเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เนาะค่ะ ที่เฮาสิส่งมาปุ๊บแล้วเฮาก็ขอเข้าไปกรอกปั๊บจั่งซี้นะคะ ก็ต้องถามผู้ที่เพิ่นผ่านมาแล้ว ขอคำแนะนำจากเพิ่นนะคะ จากครูๆ พวกกูรู พวกครูๆ ทั้งหลายนะคะ ที่เพิ่นสอนที่เป็นหยังซี้นะคะ ยอมรับว่าขันเข้าไปถามหลายคนนะ บางคนขันก็เข้าไปโทรไปหาเพิ่นโดยตรงเลยจั่งซี้นะคะ ขันก็บ่รู้นะคะ ว่ามันเป็นแบบใดเนาะ นั่นน่ะค่ะ แล้วบัดนี้ การที่ขันเว้าไปเนาะ ขันก็ยังบ่รู้ แล้วก็การที่เฮาเก็บเหรียญ ช่วงที่เฮาเก็บเหรียญเนี่ย เฮาต้อง คนที่เบิ่งคลิปของเฮาน่ะค่ะ ขันงงมากเลย คนที่เบิ่งคลิปของเฮานี่ ต้องบ่ข้ามโฆษณาของเฮาติ เฮาจั่งค่อยสิได้เหรียญ เฮาจั่งค่อยสิได้เหรียญนั่น หรือจั่งใด เพราะว่าเขาให้เฮาเก็บเหรียญ ตอนแรก 10 เหรียญ 10 เหรียญก่อน แล้วบัดนี้พอครบ 10 เหรียญแล้ว เขาค่อยสิส่งพินหรือส่งอิหยังมาให้เฮากรอก หรือจั่งใด ขันก็บ่รู้เด้ค่ะ แล้วบัดนี้ครบ 100 เหรียญ แล้วเฮาจั่งค่อยสิได้รับเงินติ หรือจั่งใด ขันก็บ่รู้ อันนี้ขันงงมากๆ เลยค่ะ แต่ว่าขันมาถึงจุดๆ นี้ได้ ขันก็ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทั้งหลาย แม่ๆ ทั้งหลาย ยายๆ ทั้งหลายที่เอ็นดู และก็กรุณานะคะ ก็คือให้คำแนะนำขันนะคะ ขันก็ ตอนที่ขันออกมาเว้า ตอนที่ขันน่ะ ยังทันได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะ ประมาณเดือนเนาะ เดือน แล้วบัดนี้ขันก็พยายามที่สิปึ๊บปึ๊บลงคลิปไป ลงคลิปไป กับมีเพื่อนๆ พี่ๆ น่ะ พยายาม เพิ่นก็บอกว่า พยายามลงคลิปไป ลงคลิป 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 ลงคลิปจั่งซี้นะคะ ขันก็บ่มีคน มีคนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่งก็ต้องลงไปจั่งซี้นะคะ ขันก็เลยพยายามลงคลิปให้มันได้หลายที่สุด ณ ตอนนั้นก็คือผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ มันก็เห็นผลอีหลีนะคะ มันก็ยอดชั่วโมงเฮาก็ขึ้นอีหยังซี้นะคะ ก็คือขันดีใจน่ะ ดีใจหรือมันเป็นการที่ <laughs> ขันบ่ได้สู้คนเดียวนะ คนที่ให้กำลังใจขันอยู่ข้างหลังขันน่ะ เพิ่นก็ยังสู้ไปนำกันกับขันน่ะค่ะ ขันขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจริงๆ นะคะ นั่นล่ะค่ะ ขันก็เลยอยากออกมาบอกว่าขันน่ะผ่านการสร้างรายได้แล้วนะคะ ดีใจไปนำขันแหน่เด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขันตลอดเรื่อยๆ ไปนะคะ ว่าขันสิไปขั้นตอนต่อไปแบบใดนะคะ ก็สิออกมาบอกให้ฟัง <laughs> ทั้งเว้าทั้งงงทั้งหยังไป เฮ็ดแบบงงๆ ซาวๆ ไป สำหรับมือใหม่ มือใหม่จั่งขันนี่แหละค่ะ ขันก็พยายามงงๆ เรียนรู้กันไปนะคะ ขันก็สู้ๆ ต่อไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ขันแหน่เด้อค่ะ ขันก็สิเฮ็ดคลิป ขันสิเว้าก่อนนะคะ คลิปของขันก็คือเป็นแบบไลฟ์สไตล์ ก็คือมันก็มีหลายหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็คือก็มีคลิปเก็บเห็ดแหน่ ก็มีคลิปเด็กน้อย มีการที่ขันใช้ชีวิตอยู่นี่แหน่ แล้วก็ประสบการณ์ที่ขันพบเจออยู่นี่เนาะค่ะ การใช้ชีวิต การเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดหยังซี้นะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ของขันที่ขันอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ ที่ขันก็อยากออกมาแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของได้ให้บางคนได้รู้ ให้บางคนที่มาอยู่ใหม่ๆ หรือประสบการณ์ใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ หรือพี่ๆ หรือเพื่อนๆ ที่เพิ่นเข้ามาอยู่แล้ว เพิ่นอาจสิแนะนำขันได้ว่าขันต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ คือขันก็เป็นมือใหม่คือกันนะคะ แล้วขันน่ะ ขันอยู่ก็มีคำถามเข้ามานะคะ ก็คือขันอยู่ประเทศไทยอะ คือขันอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วขันอยู่เยอรมันก็คืออยู่ทูริงเงนนะคะ ขันก็อยู่ภาคกลางของเยอรมันนะคะ ถ้าว่าก็มีคำถามเข้ามานะคะ แล้วก็คำแนะนำเข้ามาเกี่ยวกับน้องเลออนเนาะค่ะเนาะ ที่ขันลงคลิปไปว่าน้องเลออนน่ะปอดบ่ค่อยดีจั่งซี้ ก็มีคำแนะนำเข้ามา ขันก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนั่นนะคะ ขันก็สิลองปฏิบัติ ลองเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แล้วก็ <coughs> พอน้องเลออนก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการขอใบส่งโตนะคะ ส่งโตน้องไปรักษาต่ออีก เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์เนี่ยค่ะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ ที่เฮาผ่านมาก็คือพาน้องไปเล่น พากันไปเล่นไปหยังซี้ เวลาน้องออกกำลังกายหรือเมื่อยๆ หรือจั่งน้องสิหอบนะคะ ก็คือก็เลยสิพาน้องไปรักษา ไปแบบ เขาก็บ่รู้นะคะว่าเป็นแบบใดนะคะ สิพาน้องไปนะคะ ก็ต้องขอใบส่งตัวก่อนนะคะ จากคลินิกเก่าที่เฮาเคยไปรักษานำนะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ขอบคุณสำหรับคำติชม แล้วก็คำถามนะคะ ขันก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ถ้ามีคำถามอีหยังก็ถามขันเข้ามาได้นะคะ ถ้าขันตอบได้ขันสิออกมาตอบนะคะ ขันก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็คลิปนี้ขันไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขันในชีวิตบ้านๆ ของอยู่เยอรมันนะคะ เด้อค่ะ สาวอีสาน life in Germany ค่ะ บ๊ายบาย